สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้อง เมื่อนี้แอนกะเลิกงานมากกะ ไปซื้อของนะจ๊ะวันนี้วันศุกร์นะจ๊ะพี่น้อง ศุกร์เสาร์อาทิตย์ ก็ได้ มารีวิวให้เบิ่งนะจ๊ะพี่น้องว่าได้หยังมาแน่เนาะจ๊ะ ได้แยมเนาะจ๊ะ ลูกพรุนเนาะจ๊ะพี่น้อง กับแยมสตรอเบอรี่ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์เนาะจ๊ะเห็นแอนว่าเนาะ ลูกพรุนเนาะจ๊ะ ได้แยมมาสองอัน ไปเทิงอัน เลเวอร์ ไปทั้งลีเดนเนาะจ๊ะ ก็ได้ขนมปังมาไว้กินกับกาแฟไปเฮ็ดงาน เลเวอร์นี่ก็เบิดไป ยี่สิบยี่สิบห้ายูโรเนาะจ๊ะ จ่ายเงินสดไม่เป็นไรเนาะจ๊ะ ยี่สิบห้ายูโรเนาะจ๊ะให้ให้ไปห้า ให้ไปห้าสิบเนาะจ๊ะ นี่คือยอดซื้อเนาะจ๊ะพี่น้องเห็นบ่เนาะ แป๊บหนึ่งจ้ะ ได้บักพริกมาพี่น้องบักพริกคาลิเปอร์ ไม่ได้ไปหาปูไม่ได้ไปเก็บของเราเราจะเก็บไว้เฮ็ดพันธุ์เนาะจ้ะ บักพริก บักพริกสี่ยูโรเด้อพี่น้อง ได้มาไว้แต่ตามบักคุ้งเนาะจ้ะ ได้มาสี่ห้าหกเจ็ดแปดแปดหน่วยสี่ยูโร บักพริกคาลิเปอร์เนาะจ้ะ เผ็ดจ้ะ สุดติงกระดิ่งแมวเนาะจ้ะ ตำหน่วยหนึ่งเห็นว่ามักเผ็ดสุดๆแล้วนี่หน่วยหนึ่งนี่เอาอยู่จ้ะพี่น้อง ได้กระหลำ เอ็นกระหลำน้อยเนาะจ้ะเอิ้นแต่กระหลำน้อยผักกาดน้อยเนาะจ้ะ หนึ่งกิโลเก้าสิบห้าเนาะจ้ะ สี่หัว เขียนแอนบ่ ได้สปาเกตตี้มาไว้ให้องค์ไส้ข่อยสามกล่อง ยี่ห้อนี้หมูอ้วนมากินนะจ๊ะ ไปลองยี่ห้ออื่นมาหลายอันเลยจ้ะ ก็ได้กล้วยมา ฉีกเลยจ้ะพี่น้องช่วงก็บอกไว้แล้ว ชื่อบักวิบแวบมันหลายเนาะจ้ะ บักกล้วยก็ โลกลัวเนาะจ้ะ ได้มาแปดหน่วยพี่น้อง กล้วยนี้แนะนำว่าบ่บ่ต้องเอาใส่กับหยังเลยจ้ะพี่น้อง ใส่แยกต่างหากเลย ได้บักม่วงมาหน่วยหนึ่ง ว่าสิมาต่ำก็ยังน้องตาบอกเนี่ยบ่สมกับบักใส่บักนาวเอา ในกาแฟมาสองห่อเนาะจ้ะ เขือเทศ มีสวนเบิดเลยเนาะพี่น้องได้ซื้อมันกินแล้วอันนี้ยูรีเดนเนาะจ้ะ บินรีเดนก็ เบิ่งก่อนพี่น้อง ลิ ลิเดนเนาะจ้ะ ให้ไปร้อยหนึ่ง หกสิบห้ายูโรเนาะจ้ะ เห็นบ่เนาะหกสิบห้ายู หกสิบห้ายูโร ยี่สิบสามเส้นภาษาเยอรมันมันสิอ่านกลับมาข้างหลังเนาะจ้ะพี่น้อง รายการซื้อมานี่ หกสิบ เป็นเจ็ดสิบแปดสิบเก้าสิบ เกือบร้อยแล้วจ้ะพี่น้องเมื่อนี้ ลองแย้มอันนี้มาอันอีกอันหนึ่งพี่น้อง หนึ่งยูโรมันมันลดราคานะจ๊ะหนึ่งยูโร อืมยี่สิบห้าเส้น เป็นแย้มสามขวด อันนั้นมาจาก แล้วก็ได้เลเวอร์เนาะจ้ะ มาอีก มาไว้ตุนหน้าหนาวเนาะจ้ะ เพราะว่าเห็ดที่เก็บมานั่นเขาบอกว่าขันมงจากวิธีดองมันก็บ่สามารถเก็บไปได้โดนนะพี่น้อง เลยต้อง เอามาติดติดไว้ในตู้ก็มีอยู่เหรอพี่น้อง ได้ ได้เสร็จพักกัน เขาเอิ้นเอียงล่ะ ฉันมากินอันนี้จ้ะเมื่อนั้นอาม่ากับท่านได้ขั้นสมจะเบิดจำนะพี่น้อง ก็ได้มาอย่างละ อย่างละแพ็ค อันนี้เอามาไว้กินกับตำบักหุ่งข้าวปอกข้าวปุ้นนะจ๊ะพี่น้อง กระลำมันแซ่บหวาน มันจะสิเคี่ยออกไปสักก่อน เอาอีกแล้วพี่น้อง อยู่นี่ถือว่าอันเลเวอร์นะจ๊ะ เลเวอร์สามยูโร ขึ้นบุญเฟสิ สี่สิบห้าเส้นเนาะจ๊ะอันนี้สองยูโรเก้าสิบเนาะจ๊ะพี่น้องเมื่อนี้ หอยเริ่มลายแล้วจ้ะขนาดหนาว สองยูโร กลัวๆหนึ่งหนึ่งถุงเสร็จไปแล้วนะจ๊ะ ได้ขนมมาไว้แต่แอนกินหน้าคอม สองห่อม้วนบ่กินได้จ้ะยังสิ หน่อยนะนั่งสิกินขนมเนาะจ้ะ ขนมปัง หนึ่งแพ็ค สลัดเนาะจ้ะพี่น้องเห็นได้เศษสลัดในหมูอ้วน อันนั่งนั่งกินได้กินได้อยู่จ้ะสลงสลัด แบล็คเบอร์รี่นะจ๊ะ อืมสองกิโลพี่น้อง แพงอยู่จ้ะประเทศใดเพิ่นมีเก็บแบบให้แน่อยู่ ก็ได้ชีสมาหนึ่งแพ็คเนาะจ้ะชีส ได้ซอสสำเร็จของสปาเกตตี้เนาะจ้ะรสต่างๆ มะนาวมาหนึ่งแพ็คเนาะจ้ะบ่ได้ไปตุรกีมันค่ำแล้ว กระเทียมมาเพิ่มอีกเนาะจ้ะ มื้อนั้นแอนจะแกะไว้ อันนี้ อันนี้หนึ่งหนึ่งแพ็คนะจ๊ะพี่น้องแอนจะสิแกะไว้จังซี่เพราะว่าตอนนี้หน้าหนาวแล้ว เปิดเครื่องทำความร้อนในบ้านมันก็สิแห้งพอดีนะจ๊ะซื้อมาตุนไว้เพื่อ บักวิบแบบมันขึ้นมันลงเนาะจ้ะ ก็กันไว้ อันนี้ก็บักพริกเด้อพี่น้องย่ามาฝากจากตุรกีบักพริกอันที่เพิ่นเผ็ดๆนั่นเพิ่นเอาใส่มันออกเอาเม็ดมันออกนั่นแหละพี่น้องเพิ่นก็สิหั่นหั่นเป็นฝอยมา ก็ได้ รสถั่วรสบักพริก รส ซอสสำเร็จนะพี่น้อง นี่อยากกินแครอทคือเป็นเบบีบ่มานี่เพิ่นคืออยากกินแครอทหน่อยสั่น มาไว้เพื่อให้สลัดให้นางเนาะจ้ะ ไปมาขวดหนึ่ง ไปซื้อทุกอาทิตย์อยู่พี่น้องอันนี้เอาไว้มาเติมไว้ซื้อจ้ะเพื่อได้เฮ็ดสลงสลัดในตู้ นี่สิ่งสำคัญ แอนได้แอลกอฮอล์ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ นะจ๊ะพี่น้อง มาสองขวด ใช้ตู้ไว้อุ่นใจเนาะจ้ะพี่น้อง แอนสิค้นใส่ตู้ไว้ มาหมอกมามาตุนเรียบร้อยแล้วจ้ะ จะซอสอีกขวดหนึ่งก็เป็นสี่ขวดมีในตู้ยังอยู่ สี่ขวดซื้อมาบอกให้นั่งซื้อตุนไว้นะจ๊ะ แล้วก็ นูเชอร์นะจ๊ะ อืมซอกช็อกโกแลตนะจ๊ะรส อันที่แอนไปเก็บในสวนปูกับยานั่นแหละพี่น้อง นี่จ้ะน้ำยาล้างจานมาหนึ่งขวด นี่ที่แอน มีอยู่เด้พี่น้องโมเมนต์บ่มีเลยมาตุนไว้ ตุนมาอีกพี่น้อง นี่จ้ะน้ำยาล้างมือเนาะจ้ะเอ้ยสบู่ล้างมืออืม บอกไปแอน น้ำ ขนมาไว้แล้วเนาะจ้ะ ได้มาห้าแพ็คอันนี้เป็นโซดานะพี่น้อง อันนี้เป็นน้ำแอนเอามาให้เบิ่งซื้อได้บ้านบ่ยกขึ้นมาหลายเนาะจ้ะ หาได้มาหาแพ็คกับแพ็คใหญ่อีกอย่างละสามเนาะจ้ะตุนไว้เบิดแล้วพี่น้อง นี่แหละของอาทิตย์นี้ก็ซื้อได้ซ้ำนี่แหละพี่น้อง ก็เอามาให้เบิ่งเนาะจ้ะ มารีวิวให้เบิ่งเนาะพี่น้องว่า ซื้อหยังแน่ หัวจิไข่อันออกออกแล้วเด้พี่น้องเออแต่อันสิซื้อลงมาซื้อดินมาลงนะจ้ะออกหากแล้ว ผู้ใดมาอยู่ต่างแดนใหม่ๆที่เพิ่นฮู้แล้วก็ไข่แน่เนาะจ้ะมันออกหากหมดแล้วพี่น้อง อืมซื้อมาไว้เทื่อละสองแพ็คจังซี่ก็มาแช่น้ำไว้เปลี่ยนน้ำออกทุกมื้อเนาะจ้ะบ่ต้องใส่น้ำหลาย ยามอยากกินก็ออกมากินแล้วจ้ะบ่ต้องแช่ตู้มัน คันอยากกินใหม่ๆว่าบ่ต้องแช่ฟรีซเนาะพี่น้อง แอนก็สิเฮ็ดจังซี่แอนเฮ็ดมาหลายหลายปีแล้วจ้ะพี่น้อง คนไทยที่เพิ่นมาอยู่นี่ก่อนเพิ่นบอกนะจ้ะ คลิปนี้แอนก็สิมีไว้ส่ำนี้เด้อพี่น้องหมู่อ้วนหิวข้าวแล้วแอนสิเฮ็ดแนวอยู่แนวกินเนาะจ้ะให้นาง นางน้อยนางเอาไปเฮ็ดงาน เจอกันคลิปหน้าค่ะฝากเป็นกำลังแรงใจให้กันด้วยนะคะฝากกดไลค์กดแชร์เนาะจ้ะกด subscribe สั่นกระดิ่งไว้เพื่อไม่พลาดคลิปต่อไปเนาะจ้ะ เป็นกำลังใจให้กันและกันเนาะจ้ะ สู้ๆไปพร้อมกันเนาะจ้ะอุปสรรคหรือ เป้าหมายมีไว้ให้พุ่งชนเนาะจ้ะพี่น้อง แอนก็ถ้าพูดผิดพูดถูกผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยเนาะจ้ะ สู้ๆไปด้วยกันเนาะจ้ะบ๊ายบายเจอกันคลิปหน้าจ้าหักหนาจุ๊บๆเนาะจ้ะ